สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เราจะไปปั่นจักรยานกับแอลฟานะคะ ปั่นจักรยานทัวร์กันค่ะ มาเด้อมาเด้อเร็ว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 อันนี้คือทาง คือทางที่เราจะต้องปั่นไปค่ะพี่น้องเอ้ย อยู่ประเทศเดนมาร์ก มันจะมีทางรถยนต์แอลฟาแม่มันมีรถมา มันจะมี <laughs> ผู้บ่าว <laughs> ผู้บ่าว <laughs> ผู้บ่าวขี่น้ำหนา มันจะมีทางจักรยานแล้วก็ทางรถ เห็นบ่พี่น้องเว้ย เห็นไหมมีความสุขมาก ด้วยเอ็นซุยขึ้นกับพี่น้อง <laughs> แต่จักรยานใหม่มากดีใจน้ำเด้อ ไปเครือทัวร์ เบิง ผู้สาว <laughs> เมื่อยบ่ <laughs> โอ้ยผู้สาวยังมีความสุขค่ะ แล้วอ่าเผาซะตรงนี้เหรอ จะดื่มน้ำเหรอ อ่ะมามาสัน มาแม่ มาพี่ ลูกสาวขอพักก่อนมาสั่นเมื่อยแห้ง เอา น้ำเขาก็ต้องเตรียมพร้อมด้วยพี่น้องประสันบ่ไหวเด้อะ ที่รักดื่มน้ำสิ มากับแอลฟาหน่อยพี่น้อง ต้องออกกำลังกายกันแล้วค่ะพี่น้องเฮาสองคนเนาะ ปั่นจักรยานได้ทุกส่วนนะคะ ปั่นจักรยานได้ทั้งแขนทั้งขา ได้ทั้งพุงเนาะ แล้วก็ได้อากาศได้บรรยากาศเนาะลูกเนาะ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศพี่น้อง
Jeg har fået min nye regnjakke på.
อืม อันเสื้ออันเสื้อ เสื้อไหมกันกันลมกันหนาวได้ไหมไอเดยวามฟิกวาม กันกันหนาวได้ไหมหนาวร้อนเนาะลูกเนาะ ไม่ต้องดื่มเยอะเดี๋ยวมันจุก เซเบื้องบ้านคนรวยของเมืองเนสเวิร์ดค่ะพี่น้อง บ้านคนรวยของเมืองเนสเวิร์ดเห็นปะ แล้วมันเป็นหมู่บ้านที่ว่าสงบเสงี่ยม อยู่ใกล้ๆโรงเรียนแอลฟาเนาะค่ะเนี่ยเห็นนะ อ่า
Min, min skole er lidt længere.
แล้วตรงเนี้ย ค่ะพี่น้องตรงเนี้ย
Og jeg begynder at regne.
ตรงเนี้ย แอลฟาเขาไอ้ไอ้พ่อเฮียเขาแล้วอยากซื้อถ้าเกิดเขาขายนะบ้านหลังเนี้ยนะพี่น้องมันมันอยู่ไก่ปลาคนจิกาอยู่บ่เหรอฮะ
Ej, jeg tør ikke at være
เหรอ
ved sin skole.
เนี่ย บรรยากาศ
Jeg vil gerne have et hus derover, men ikke derover, fordi
เหรอ
jeg tør ikke at være så tæt på en skov.
มัวอยู่ได้นะ จริง ตอน แรกตอนแรกมัวมัวไม่กล้าอยู่
Jeg tør ikke.
ตอนนี้มัวมีเธอแล้ว มัวไม่กลัวแล้ว
Nej, men altså sådan, det er ikke fordi, jeg er sådan bange for, at der sker noget. Jeg er bare sådan, altså sådan, for eksempel, hvis det begynder at tordne, så det er jo det værste sted at være. Og så kan det jo også komme vildt mange dyr, og jeg
เหรอ
hader dyr.
อ่ะ ไป
Og hvis det tordner, så er det jo det værste sted at være, fordi der er jo vildt mange træer.
เหรอ
Og man skal jo være sådan et, sådan, ikke sådan højt sted, sådan et lille sted.
เออโอ เค
Sådan.
อ่ะ ไปต่อไป โอ้ยพี่น้องแมวเบิร์ดคำสิเว้ารถแอฟไฟยางแบน แล้วทำไงวะเนี่ย ร้านเปิดปะเนี่ย วันนี้วันเสาร์มันปิดแล้วเนี่ย โอ้ my god อ่ะหนูไม่ขี่นะ หนูต้องจูงเอาแป๊บนึงลูก ยางแบน โอ้ยสงสารลูกสาวพี่น้องมึงจักรยานแบน พรุ่งนี้นางต้องต้องใช้ไปโรงเรียนด้วยนะพรุ่งนี้
Nej, ikke i morgen.
โอ้ <laughs> ลืมพรุ่งนี้วันอาทิตย์วะ เออ เดี๋ยวลองเอาไปพงเดี๋ยวลองไปสูบดูนะลูกเนาะดีนะที่หนูเอามาปั่นวันนี้เห็นป่ะ เอ็ก จูงจูงจูงจักรยานเอาไปเนาะ สองลูก จักรยานลูกเสียพี่น้องต้องจูงเอา โอ้ย ไปนี่ อันนี้เป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านที่เดนมาร์กนะคะ พี่น้องเห็นไหม หมู่บ้านสวยนะเห็นไหม ยังเอาก็ได้ ยังออกกำลังกายก็ได้พี่น้อง จักรยานยางหัว เนี่ย บรรยากาศบ้านนะ ให้ชมประเทศเดนมาร์กนะบรรยากาศ ตอนนี้ใบไม้กำลังสีเขียวนะคะ แต่ว่าท่านเปลี่ยนสีนะใบไม้ อันนี้เป็นสุกทิเนาะหมองเฮ็ดงานหมองหนึ่งค่ะพี่น้อง ข่อยเคยมาฝึกงานอยู่ตรงไหน อ่า อันนี้ทางเข้าบ้านเดนมาร์ก นี่ดอกไม้สวยไหมคะ ดอกไม้สวยบ้านก็สวยเนาะ เห็นไหมหมู่บ้าน หมู่บ้านหลังนี้สวยนะพี่น้อง เป็นหมู่บ้านที่ว่าแพงเนาะ มันแพงอย่างอย่างติ มันอยู่ติดใกล้แม่น้ำมันก็เลยแพงเนี่ย นี่ หมู่บ้านในเดนมาร์กแล้วค่ะเนาะนี่ มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆเห็นบ่ เนี่ย สวยนะบ้านน่ะ ชอบหลังนี่ค่ะพี่น้องเห็นบ่หลังบอกใหญ่เลยบ้านน่ะ หลังนี่ก็ใหญ่เห็นบ่ นี่ซอยบ้านนี่สวยนะ อยากได้บ้านแบบนี้ไหมพี่น้องเนี่ยเห็นบ่ อยากได้บ้านหลังนี้วะขาวๆงามๆสิ อันนี้ก็โรงเรียนแอลฟาเนาะเนี่ย โรงเรียนของแอลฟาน้อย อันนี้เป็นโรงเรียน Lille Network School นะคะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย แน่พี่น้อง ลูกสาวข่อยเขาโรงเรียนอยู่นี่เด้อเนี่ย หนูขึ้นสิขึ้นเลย เหรอ นี่บ้านหลังนี้คอยว่าสิซื้อพี่น้องเพราะยาเข้าแล้วบ่ซื้อมันตั้งเจ็ด ล้าน นี่ บ้านสวย เนี่ยหลังเนี่ย มันขายตะกี้นะมันขายเจ็ดล้าน เจ็ดล้านหรือสี่ล้านนี่แหละ โคนเด้ บ่มีเงินซื้อพี่น้องก็เลยบ่ได้ซ้ำ ติดคำว่าบ่มีเงินนี่แหละ <coughs> บ่ติดก็ได้ละล่ะ นี่หลังนี้สวยนะคะ นี่ให้มาดูเป็ดเห็นไหม วิวสวยนะคะ พี่น้องเห็นไหม นี่ บรรยากาศทะเลหมองเก่าเราวิวเก่าเราพี่น้อง สวยปะ ตรงนี้ก็เป็นอำเภอเนาะ อำเภอเมืองเนสเฟิร์ดนะ อ่ะไปพี่น้องคลิปนี้ก็จบซ้ำนี่แหละเนาะ จะได้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นหมู่กันเป็นน้ำเรื่อยๆนะคะเด้อไฮไฮ